นะครับผมก็อันนี้น่าจะเป็น เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะอันนี้จะเป็นบล็อกโอตาคุนะ สองชั้นฮะหนึ่งชั้นแล้วนะนี่คือหนึ่งชั้น มีอีกไง <laughs> เหนื่อยไงเหนื่อยคนตัด ก็ถ้าใคร อยากไปใช้บริการก็เป็นร้านหนึ่งที่แนะนำนะครับสามารถดองของไว้ได้นะ อ่านี่ โห กันกระแทกแบบ สามรอบได้อะทุกคน อ่านี่เป็น บล็อกโอตาคุนะครับ ก็ผมว่าจะแกะเลยนะ คือจริงๆถ้าคุณเห็นเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยคือผมมีอยู่แล้วสองบล็อก <laughs> แต่ว่า คือมันมีสามด้านไง นะ ผมก็เลยเก็บให้ครบเลย โอ้โหบาท ไม่ใช่บาดมือนะบาดกล่อง บาดมือไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวแผลหายแต่บาดกล่องเนี่ยตำหนิ <laughs> นะฮะอ่านี่ก็เป็นบล็อกโอตาคุนะครับ เออเล่มสิบเอ็ดสันอีกนิดนึงแต่ว่าไม่ซีเรียสนะ ครับผมเพราะว่าจริงก็แค่ไม่อ่านอยู่แล้วนะเล่มพิเศษเก็บสวยๆแล้วก็ <laughs> เอียงนิดนึงอ่ะ มันมัน มันเอียงอ่ะแต่ว่า แต่ว่ามันมันดัดไม่ไปไง <laughs> มันเอียงอ่ะแอด เอาจริงแต่ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะ แต่มันเอียงอ่ะแอด <laughs> ผมไม่รู้อธิบายไงอ่ะมันมันเอียงอ่ะในกล้องมันไม่ค่อยเห็นหรอก เห็นเลยแต่ว่ามันมันเอียงอ่ะเนาะ เนี่ย ตรงนี้เป็นรูแล้ว แต่ว่าน่าจะเป็นปกพิเศษมันก็เลยเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจส่วนตัวบล็อกก็ อืมอาจจะมีนิดหน่อย แต่ไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเราถ้าลายมันไม่ได้ขาดอะไรขนาดนั้นแล้วก็ ปล่อยมันไปนะ ต่อไปครับหนังสือนะฮะ จากร้านเดิม ร้านเดียวกันนั่นเอง ที่เขาต้องแพ็คแยกมาสองบล็อกนี่ก็คือสองกล่องก็คือแบบว่ามันมีบล็อกอันหนึ่งเนาะซึ่งเขาเขาไม่แพ็ครวมกันนะครับเพราะว่ามันจะพังเนาะ หนังสือมันน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ อืม แต่ว่าก็โดนค่าส่งไปจุกๆร้อยหนึ่ง ส่งบล็อกนะค่อนข้างจะแพงก็เข้าใจเขานะว่าว่า เออเดี๋ยวนี้น้ำมันนั้นก็แพงนะครับเออค่าขนส่งมันก็แพงขึ้นตามด้วยค่ากล่องอะไรอย่างนี้ด้วย นะ แต่หนังสือเนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่ได้หนาเท่าบล็อกขนาดนั้น เออ รู้สึกว่ายังก็หนาแหละ เออเออหนาโอเคหนาละหนาละ มาค้างคาวอันนี้เล่มต่อฮะ นี่ คุณชิกิโมริเอ่อ รอบ voice sale ผมสั่งไปนะเอ่อได้ของแล้วแต่ว่าร้านยังอีกร้านหนึ่งยังไม่ได้ส่งให้นะ ส่วนเอ่อ ขออนุญาตนะฮะ กล่องรักไว้ใส ซื้อมาสองเล่มแล้ว เล่มหนึ่งเล่มหนึ่งสีปกติเล่มหนึ่งสีเพี้ยนอ่ะแล้วก็ได้เล่มสีเพี้ยนมาอีกเล่มนึง มันเพี้ยนอ่ะเออคือเอียงด้วยโอเคไม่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 ซีเรียสเอ่อต่อให้ไปกับฉีกนะแฟนสาวร้อยคนนะ จริงๆก็คือตอนนั้นพีมาใช่ไหมเอ้ยเรียบร้อยซื้อละเล่มสี่ ก็เดี๋ยวจะไปหาซื้อหนึ่งถึงสามอีกสักชุดหนึ่ง เนาะอ่านชุดเก็บชุดอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็น Parallel Paradise ครับเล่มแปด ก็อย่างที่เห็นอยู่นี้ จริงผมว่า ราคาค่อนข้างจะสูงเลยสองร้อยแต่ว่าได้โปสการ์ดก็ถือว่าคุ้ม นะโปสการ์ดเป็นแบบว่าวิงวิงวิงทองทองสีแดงแดงแหละมันสีแดง แล้วก็หยุดถอดครับหยุดถอดนะครับคุณทาคามิเนะนะครับก็ ไม่ต้องพูดเยอะครับเรื่องนี้เนื้อเรื่องมันก็เฉยๆนะโอเคหมดละสำหรับร้านนี้ไปต่อ โอเคครับต่อไปเป็นอันนี้ผมสั่งมาจากในกลุ่มนะครับ เออเป็นซากาโมโตเดย์ เล่มหนึ่ง ปกมันสวยดีผมชอบอ่ะเออผมอยากเอามาวางเรียงกันแบบสิบสิบปกอะไรเงี้ยหยอกหยอกหยอก อืมนะครับนะก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บายบาย